กรี๊ดมาแล้วเปิดราคาชุดสุริยุปราคางานนี้แม่ชมทุ่มสุดตัวเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่น่ารักและอบอุ่นมากๆสำหรับครอบครัวของซุปตาตัวแม่อย่างสาวชมพู่อารยาเอฮาเกตกับสามีนักธุรกิจหมื่นล้านน็อตวิสรุตรังสีสิงห์พิพัฒน์หลังจากที่ได้วิวาห์และใช้ชีวิตคู่กันมาตอนนี้ก็ได้มีโซ่ทองคล้องใจสายฟ้าพายุที่กำลังอยู่ในวัยน่ารักและเป็นขวัญใจของชาวโซเชียลทั้งประเทศและแน่นอนว่าหากพูดถึงแม่ชมหลายๆคนก็ต้องนึกถึงแฟชั่นปังๆของเธอคนนี้อย่างแน่นอนเพราะไม่ว่าจะแต่งลุคไหนก็ดูเจิดดูเกิดอยู่ตลอดนี่สินะที่เขาเรียกว่าไม้แขวนเสื้อดีใส่อะไรก็ดูสวยอย่างล่าสุด ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนแม่ชมได้โพสต์ภาพขณะที่ตัวเองอยู่ในชุดพระจันทร์เสี้ยวกำลังถ่ายรูปท้าแดดในวันสุริยุปราคาซึ่งชุดนี้นั้นเป็นชุดบอดี้สูทรัดรูปปังๆจากแบรนด์ Marine Seri Moon Catsuit ราคาอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบห้า ปอนด์สเตอร์ลิงตีราคาไทยประมาณ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบแปด บาทนั่นเองค่ะ